สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่เสือนะครับ วันนี้อยู่กันในค่ายJILIนะครับ เกม Medusa นะครับ เราพกทุนมาสามร้อยนะครับ โอ้ย มาครับ bet สามเลย มาถึงก็ bet สามเลยครับ ยังไง ยังไง ยังไงครับท่านผู้ชม โอ้ย มา มาดินมังกรนะครับ มาดินมังกร โอ้ย ไหล ไหล ตังไหลเลยครับ ยังไง ยังไง ยังไงครับท่านผู้ชม โอ้มาถึงก็ big win เลยนะครับ อืม สามสิบสามบาทนะครับ scatter น่าจะเป็นไอเนี่ย ไอสีแดงๆครับเนี่ย ที่มันมีรูปสตังค์ขึ้นนะครับ น่าจะหกตัว หกตัวน่าจะเข้า free spin นะครับ เอ้ย เข้า scatter ครับ อุ้ยหมาดินมังกร ยังไงครับ ยังไง ยังไงครับ ยังไงครับ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ยังไง อืม ไม่รู้ว่ามาไม่มา แต่ตอนเนี้ยตังไหลแล้วครับ อ้าว big win ไหม กี่บาทครับ สามสิบหกบาท สวยงามครับ ยังไง ยังไง โอ้ย scatter เข้ามาให้สักทีนึงก็ยังดีครับ ให้พอเป็นพิธีครับ อืม ไม่ ตัววายมาดีนะครับเนี่ย มาจัด bet ห้าเลย เดิมพัน bet ห้าเลยครับ อืม อืม โอ้ย นักรบ นักรบกล้าหาญ อืม แต่ได้น้อยนะครับ เอ้ย เหรียญ เหรียญ นักรบ ยังไงครับ โอ้ย นักรบ เกือบเต็มนะครับ แต่ได้เท่าไหร่ bet ห้าร้อยสิบสองบาทนะครับ กำลังมาดีนะครับ มาดีอยู่ มาดีอยู่นะ มาดีอยู่เด้อ ยังไง เอ้า เข้า scatter เอ้ย เข้า free spin นะครับ ยังไง free spin กับก้าวหน้า ยังไงดี ก้าวหน้าดีกว่าครับ บาย มาแล้วเรามาลุ้นกัน ตัว ตัวเขียว ถ้าตัวเขียวมาน่าจะบวก บวก free game นะครับ บวกหนึ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ เอ้า มาอีก ยังไง ยังไง อือหือ อือหือ ได้เท่าไหร่เนี่ย ยังมาอยู่นะครับ ยังมาอยู่ โอ้โห ยังมาอยู่ครับ ยังให้อยู่นะ ยังให้อยู่นะ อ๋อ บวกมาอีกหนึ่งเกม ฟรีเกมนะ โอ้โห ไม่ให้แล้วนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ มาดูกันครับ ดอกนี้ ยังไง ยังไง โอ้โห ได้มาร้อยยี่สิบแปดนะครับ คูณเท่าไหร่ คูณหนึ่ง เอ้ย มาถึงก็นี่เลย ยังไง โอ้ย ยังไงครับ ยังไง โอ้ย ม้าดินมังกร วายวายมาดีอยู่นะครับ เกมนี้ Medusa Medusa นะครับ ชื่อเกม Medusa นะ ยังไง เฮ้ย ยังได้อยู่ ได้ยี่สิบห้า โอ้ย โอ้ย ได้เท่าไหร่ครับ อืม ร้อยสิบสองบาท จัดไป เบสิกเลย ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม ต้องจัด ต้องจัดครับ ดอกนี้ต้องจัด เอ้ามาอีกแล้ว เข้า free spin อีกแล้วครับ เอาอันนี้ดีกว่า free spin ดีกว่าครับ แปดที มีโบนัสด้วยนะ โอ้ย ได้คะแนนชนะ ยังไง โอ้ย นักรบได้อีก เจ็ดสิบสามบาท เอาบวก บวกค่าเกมไปอีก โอ้โห Medusa Medusa นักรบมา เอามาอีก Medusa มาอีก เพิ่มโบนัสไปอีก สิบสอง สี่สิบสอง บาทแล้วนะ ตอนนี้ แล้วก็คะแนนชนะ เราได้ เก้าสิบ บาทนะครับ โอ้ย ยังไง โอ้ย โอ้ย มาหน่อยครับ เต็มเต็มหน้าหน่อย ขอเต็มเต็มหน้าหน่อยครับ ได้โบนัส เจ็ดสิบ บาทแล้วนะ ยังไง โอ้โห มาครับ ดอกนี้เท่าไหร่ big win big win อืม สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ท่านผู้ชม โอ้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พี่เสือพาปั่นด้วยนะครับ ยังไง ยังไง รวมกันเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ โอ้ย มาจัดมาจริงครับ ท่านผู้ชม ดอกนี้ ก็สำหรับวันนี้พี่เสือขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ